พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันพุธที่ 4 พฤษภาคม คริสตศักราช 2022 คำพยานชีวิตโดยคุณโจเซฟ อเดโอยี คาวาราไนจีเรีย ในหัวข้อเรื่อง ยืนหยัดอย่างเข้มแข็ง อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมดาเนียลบทที่ 1 ข้อ 1 ถึง 15 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมสุภาษิตบทที่ 1 ข้อ 10 บุตรชายของเราเอ๋ย ถ้าคนบาปล่อชวนเจ้า อย่าได้ยอมตาม คุณโจเซฟ อเดโอยี เป็นพยานว่า
ขณะที่กำลังอยู่ในห้องสอบกับเพื่อนร่วมชั้นในมหาวิทยาลัย พวกเราต่างเฝ้ารออย่างเงียบๆ เพื่อรอข้อสอบภาษาฝรั่งเศส นี่คือการสอบครั้งสุดท้าย และผมต้องผ่าน แต่เมื่อกระดาษข้อสอบถูกส่งมาถึง ผมก็ทำข้อสอบไม่ได้ ผมสังเกตเห็นเพื่อนร่วมชั้นทุจริต และถูกชักจูงให้เข้าร่วมกับพวกเขา ผมคิดว่าโกงตอนนี้แล้วค่อยสารภาพทีหลัง พระเจ้าทรงเมตตามิใช่หรือ นายคงไม่อยากเสี่ยงกับความล้มเหลวอีก เราทุกคนล้วนมีประสบการณ์เช่นนี้ เช่นเดียวกับเอวา เรารู้สึกถูกทดลองด้วยผลไม้ ซึ่งลวงให้เราประนีประนอมกับชีวิตที่พระเจ้าต้องการให้เราเป็น กุญแจสำคัญในการยืนหยัดต่อสู้กับการล่อลวง คือการรู้ว่าอะไรคือความบาป และการรู้ถึงความมุ่งมั่นในหัวใจของเรา แบบอย่างของดาเนียลคือ เมื่อเราตัดสินใจที่จะรักษาชีวิต ด้านการรับประทานอาหาร ตามธรรมบัญญัติของชาวยิว และหลีกเลี่ยงอาหารที่กษัตริย์แห่งบาบิโลนจัดไว้ให้ พระเจ้าทรงให้เกียรติและตอบแทนความมุ่งมั่นของเขา เมื่อเรารู้ว่าความเชื่อของเราเรียกร้องความประพฤติ และเราต้องมีความมุ่งมั่น เราก็สามารถต่อสู้กับสิ่งที่ล่อลวงใจได้ แม้ว่านั่นหมายถึงความล้มเหลว และการต้องสอบภาษาฝรั่งเศสอีกครั้ง เหมือนที่ผมเคยต้องสอบมาแล้วก็ตาม ข้อคิดสำหรับวันนี้ ข้าพเจ้าจะยอมจำนนต่อวิถีทางของพระเจ้า เพราะนั่นคือทางที่ดีกว่าเสมอ และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน นักเรียนที่กำลังเตรียมสอบ ข้าแต่พระเจ้า ขอทรงสอนความจริงแห่งพระวจนะของพระองค์ ขอทรงเสริมกำลังข้าพระองค์ทั้งหลาย ให้ดำเนินชีวิตตามวิถีทางที่ถวายเกียรติแด่พระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ